สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักนะคะของชาวราศีมังกร ในครึ่งเดือนหลังเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ขออภัยที่ต้นเดือนเมย์ยุ่งมากๆนะคะ เอกสารคืองานเมย์เยอะมากเลยก็เลย <laughs> ไม่มีเวลาทำให้เลยนะคะ กลับมาถึงบ้านก็คือเหนื่อยทุกวันนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอให้ จะพูดยังไงดีขออวยพรนะคะ ให้ชาวราศีมังกรมีความสุขมากๆนะคะ ในช่วงของวันวาเลนไทน์นะคะ เนื่องจากเป็นคลิปของความรักเนาะ เมย์ก็ไม่อยากจะให้ปล่อยหลังจากวาเลนไทน์เพราะว่าเป็นช่วงเวลานะคะของความรักนะคะของแต่ละปีเลย ใครอยากดูดวงส่วนตัวรบกวน add LINE ID ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ โอเคนะคะ เป็นทั้ง LINE แล้วก็มีทั้ง LINE ID แล้วก็มีทั้งลิงก์นะคะ สามารถคลิกได้เลยนะคะ เป็น LINE ID ส่วนตัวมีเหมือนกันทั้ง 2 อันเนาะ โอเคค่ะ เริ่มเลยสำหรับความรักของชาวราศีมังกรในครึ่งเดือนหลังเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างไรคะ ไพ่ใบแรกนะคะ คุณกลับหัวออกมาเลยนะคะ 5 เหรียญ Hangman The Emperor บางคนคุณอาจจะคุยกับชาวราศีเมษนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาตินะ ถ้าเมย์ดูจากไพ่ Energy ของคุณนะ ตอนนี้เมย์มองว่า มันเหมือนกับว่าคุณเอง อยู่ในความสัมพันธ์ที่ จะเลิกก็เลิกไม่ได้นะคะ แต่จะรักก็รักไม่ได้ มันเป็นไพ่ Hangman กับไพ่ Five of Pentacles ขึ้นมาเนาะ คือมันเหมือนกับว่าคุณอยู่ตรงนี้น่ะ คุณก็ไม่ได้มีความสุขนะคะ บางคนเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้แสดงในเรื่องของความรู้สึกให้กับคุณเลย ไม่แสดงออกเรื่องของความรู้สึกเลยนะคะ Page of Wands ขึ้นมา The Lovers บางคนเขาอาจจะมีตัวเลือกอื่นเข้ามาด้วย เขาอาจจะคุยหลายคนนะคะ แต่ว่าคือเมย์มองว่าคนคนนี้เขาให้คุณนะคะ ในจุดที่ไม่ใช่ในสิ่งที่คุณต้องการ มันน้อยเกินไปนะคะ นี่คือ energy ที่เมย์ได้จากไพ่นะ แต่ว่าเป็น connection ที่ค่อนข้างจะพูดยังไงดี ค่อนข้างจะ intense ค่อนข้างจะเข้มข้นนะคะ พอสมควรในเรื่องของความรู้สึก คือคุณรักเขามาก แต่เขาเอง อาจจะไม่ได้ให้คุณเท่าที่คุณต้องการนะคะ ถ้าไม่ดูจากไพ่นะ มันเหมือนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความรู้สึกที่เป็นผู้ให้มากกว่าที่รู้สึกมากกว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะ Page of Cups ดูสิ King of Swords Hermit คุณอาจจะคุยกับชาวราศีกันย์นะคะ สามเหรียญนะ Three of Pentacles Knight of Wands โอเคค่ะ Knight of Pentacles นะคะ โอเค Energy ของคุณครึ่งเดือนหลังนี้นะคะไพ่ Justice ขึ้นมา มันเหมือนเป็นเรื่องที่คุณเองจะต้องตัดสินใจว่าจะอยู่หรือจะไปในความสัมพันธ์นี้ บางคนคุณอาจจะรู้สึกว่า อยากไปหาสิ่งที่ดีกว่านี้มากกว่านะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาจีบคุณนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นคนใหม่ๆนะ อาจจะไม่ใช่คนเก่า เหมือนบางคนคุณยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างที่ เขาไม่ได้แฟร์กับคุณมาสักพักแล้วนะคะไพ่ใต้สำรับเป็น Justice แล้วก็ 6 ถ้วย แล้วก็ Nine of Wands นะคะ บางคนอาจจะมีคนเก่าๆนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็ไม่ได้ชัดเจนกับคุณนะคะ ไปไปมาๆนะคะ เป็นคนที่เจ้าชู้จะเป็นชาวราศีธาตุไฟได้เมษสิงห์ธนูเนาะ เป็นครึ่งเดือนหลังที่คุณเองจะต้องตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อไปกับชีวิต จะหยุดอยู่กับคนคนนี้จริงๆไหม จะยอมอดทนกับความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกเหนื่อยนะคะ มีก็เหมือนไม่มีแบบนี้จริงๆหรือเปล่า จะอยู่ได้จริงๆหรือเปล่านะคะ เหมือนเป็นช่วงที่คุณเองจะต้องตัดสินใจแหละว่าจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์ บางคนไม่มองว่าคุณเองเลือกที่จะโฟกัสกับตัวเอง โฟกัสที่จะเลือก ที่จะไปค้นหาสิ่งอื่นนะคะ ที่มันดีกว่าที่มันมั่นคงกว่าในความสัมพันธ์นะคะ กับตัวคุณเองมากกว่า มันเป็นไพ่สามเหรียญขึ้นมาเนาะ ไหนดูซิ เดี๋ยวเมย์ขออนุญาตดูไพ่ Energy เพิ่มเติมให้นะคะ อันนี้คือจะเป็นภาพรวมก่อนนะคะ คร่าวๆ เป็น Energy คร่าวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาลงลึกกันอีกทีนึง A man holding a heart นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ A man holding a heart ขึ้นมา โอเค Rest and Rejuvenations แล้วก็ Angel of Love มันเหมือนกับจักรวาลหรือ Angel of Love เนี่ยเขาอยากจะให้คุณเองนะคะ ไป ออกไปค้นหาอะไรใหม่ๆ ที่มันดูมีความสุขมากกว่า บางคนคุณอาจจะไม่กล้าเริ่มต้นใหม่กับใครสักเท่าไหร่นะคะ ไม่กล้าที่จะ ไปเผชิญโลกใหม่ๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้มันขึ้นมาว่า walk away เนี่ยมันเหมือนเป็นประตูเดียวกัน เป็นเกตเดียวกันที่คุณเองจะต้องปลดปล่อยให้ตัวเองนะคะ ได้ไปเจออะไรใหม่ๆในเดือนนี้ด้วยนะ บางคนคุณอาจจะเลือกจะอยู่คนเดียวค่ะ Rest and Rejuvenation กับไพ่ Hermit อาจจะเลือกที่จะไปศึกษาธรรมะนะคะ หรือศึกษาอะไรที่มันมีประโยชน์กับตัวเองมากกว่าในเดือนนี้ ไพ่ A Man Holding a Heart ขึ้นมา จริงๆแล้วคนคนนี้เมย์มองว่าเขามีความรู้สึกให้คุณนะ แต่ว่าเขาเองอาจจะเป็นคนที่ความที่เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์หรือเป็นคนที่เจ้าชู้หรือเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะให้ความจริงจังกับใครก็ตามนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตเขา ก็เลยทำให้คุณตกอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่ามันไปไม่ได้นะคะ กลับตัวก็ไม่ได้ จะให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงนะคะ นี่คือ energy ที่เมย์ได้จากไพ่นะ มันเป็น energy ประมาณนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าคุณต้องการมากกว่านี้ แต่สิ่งที่เขาให้คุณได้มันเหมือนเป็นแค่การไปไปมามานะคะ ที่คุณเองอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการนะคะ สักเท่าไหร่ อ่ะโอเค ต่อไปมาดูกันว่า energy ของเขาที่มีต่อคุณนะคะ energy ของเขาที่มีต่อตัวคุณเองจะเป็นอย่างไร เขาคนนั้นของชาวราศีมังกรนะ จะเป็นอย่างไรนะคะ อาจจะได้ยินเสียงกระดิ่งน้องแมวนะคะ วิ่งไปวิ่งมา อาจจะรบกวนนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เขาคนนั้นของชาวราศีมังกรคิดและรู้สึกยังไงกับชาวราศีมังกรนะคะ Page of Cups เนี่ยเขาชอบคุณนะ Page of Cups Queen of Swords Ten of Wands Queen of Wands ขึ้นมา แล้วก็ Seven of Cups เขาน่าจะมีตัวเลือกหลายคนค่ะ แล้วตัวเขาเองอาจจะไม่ได้มีภาระอย่างเดียวหรือมีอย่างอื่นที่จะต้องทำในชีวิตด้วย คนคนนี้เมย์มองว่าเขาเองมีความรู้สึกดีๆให้คุณนะ แต่เขาเลือกที่จะไม่เปิดเผยออกมา เป็นไพ่ Queen of Swords ขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เขาเป็นคนที่ ค่อนข้างจะมีกำแพงในเรื่องของความรัก นะคะ จริงๆแล้วเมย์มองว่าเขาเองอยากจะเปิดใจให้คุณนะ อยากจะรับคุณเองเข้ามาในหัวใจของเขา แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเขามีเรื่องหลาย ๆ อย่างที่เขาเองยังจำเป็นจะต้องรับผิดชอบอยู่ นะคะ เป็นไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมาด้วย คือเขายังไม่แน่ใจในตัวคุณด้วยส่วนหนึ่ง บางคนคุณอาจจะเพิ่งคุยกันนะคะ หรืออาจจะเพิ่งทำความรู้จักกัน ดังนั้นสิ่งที่เขาต้องการกับคุณณตอนนี้ หรือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณตอนนี้ มันยังเป็นเพียงแค่การเริ่มต้น มันยังไม่ได้มีความรู้สึกที่ลึกซึ้งอะไรนะคะ ไหนดูสิ ต่อไป Queen The Empress นะคะ บางคนก็อาจจะมีตัวจริงอยู่แล้วนะ Four of Swords จริงๆ Queen ถือดาบกับสี่ดาบขึ้นมา เขาน่าจะเป็นคนที่เคยเสียใจมาก่อนนะ พ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ The Moon กับ10ถ้วย จริงๆ คนคนนี้เมย์มองว่าเขามอง ถ้าเขาโสดนะคะเมย์มองว่าเขาเองมองว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา แต่ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เก้าไม้เท้า เขาเองมีกำแพงในใจมีบาดแผลในใจที่เขาเอง ยังไม่สามารถจะ เอาออกจากตรงนั้นได้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีคนเก่าๆ หรือคนบางคนที่เขาจะต้องเคลียร์ด้วยนะคะ มันเหมือนคาราคาซังกันมา ไพ่ The Empress ขึ้นมาเมย์มองว่าเขาเองมองว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา แต่เขาเองยังอยากจะดูคุณไปเรื่อยๆก่อน บางคนอาจจะมีการทะเลาะกัน การเงียบๆกัน แล้วเขาเองก็ไม่ได้ติดต่อคุณมา จริงๆเขาอึดอัดนะ เขาอยากจะคุย ก็มีโอกาสที่เขาจะติดต่อมาเร็วๆนี้ด้วยนะคะ เป็นไพ่ Ten of Wands กับไพ่10กับไพ่ Nine of Swords นะคะ เดี๋ยวเขาจะติดต่อมาเร็วๆนี้ไม่เกิน 2 อาทิตย์ อาจจะไม่เกิน ถ้าเมย์ดูนะ ถ้าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของคุณ เมย์มองว่าเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมานะคะ เพราะเป็นการดูแบบภาพรวมเนาะ คือตัวคุณเองอะมองว่า ตัวเขานี่เป็นตัวเขาก่อน ตัวคุณจบไปละ ตัวเขาเองมองว่าคุณคือเป็นคนที่มี passion ในการทำงานในการใช้ชีวิต คุณคือคนที่ใช่ แต่เขาเองไม่แน่ใจ บางคนเมย์รู้สึกว่าเขาเองกลัวว่า เขาจะเสียใจอีก แล้วเขาก็กลัวว่าเขาไม่แน่ใจที่จะต้องการความสัมพันธ์ที่มันจริงจังไหม นะคะ พร้อมที่จะจริงจังหรือพร้อมที่จะมีใครจริงๆหรือเปล่า เพราะณตอนนี้เมย์มองว่า energy ของเขาหรือ สถานการณ์การใช้ชีวิตของเขาในช่วงนี้ ยังไม่เอื้ออำนวยต่อการจริงจังกับใครหรือให้เวลาทั้งหมดกับตัวคุณนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ แต่ เขามีความรู้สึกดีให้คุณ คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา แต่ว่า energy ของเขาเมย์มองว่าเขายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจขนาดนั้น Seven of Swords นะคะ เนี่ยเจ็ดดาบ Hermit เขายังมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่ยังปิดบังคุณอยู่ เขาเองก็ยังไม่อยากที่จะเปิดเผยกับความสัมพันธ์นี้ อาจจะเป็นเพราะเขามีตัวจริงอยู่แล้ว หรือกรณีที่2เขาอาจจะมีตัวเลือกอื่นเข้ามาด้วยที่เขารู้สึกว่าก็เป็นตัวเลือกที่ใช่เหมือนกัน แต่ณตอนนี้เมย์มองว่าเขามองว่าคุณคือคนที่ใช่ที่สุด แต่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์นี้นะคะ ไหนดูซิแล้วสรุป ว่าความสัมพันธ์นี้ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ของราศีมังชาวราศีมังกรนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากรอนะคะ หรือเสียเวลาอันนี้คุณจะเอาตัวเองออกมาก็ได้นะคะ ไม่มีใครห้ามคุณ เขาไม่ได้มัดแขนมัดขาคุณไว้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเอง แต่ไม่เข้าใจว่ามันไม่ได้ง่ายกับการที่จะตัดใจ กับคนที่เรารู้สึกรัก แล้วก็รู้สึกดีกับเขานะคะ ออกมาง่ายดายขนาดนั้น อ่ะ โอเค ความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะคะ ในครึ่งเดือนหลังนี้สรุปแล้วจะเป็นอย่างไรคะ ทิศทางความสัมพันธ์ ของชาวราศีมังกร Two of Swords The Sun Queen of Wands Two of Pentacles Eight of Cups โอเคเมื่อสุดท้ายแล้วคุณไม่ได้รอให้เขาเลือกคุณเลือกที่จะเดินออกมาด้วยตัวของคุณเอง เพราะถ้าดูจากไพ่ถ้าคุณอยากจะให้เขาเลือกเมย์มองว่าเขายังเลือกไม่ได้ ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะJudgment ไพ่ Strength ขึ้นมากับไพ่8เหรียญเมย์มองว่าสุดท้ายแล้วชาวราศีมังกร คุณจะเลือกเดินออกมาเอง คุณจะเลือกความสุขของตัวคุณเองนะคะ เพราะว่าในเดือนนี้เมย์มองว่าคนคนนั้นของคุณเขาจะยังเลือกไม่ได้ เขาจะยังชัดเจนกับคุณไม่ได้ บางคนคุณจะเลือกที่จะโฟกัสกับตัวเองมากกว่านะคะ โฟกัสกับการสร้างชีวิตสร้าง เนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคงให้ตัวเองนะคะ คุณจะเลือกความสุขของตัวคุณเองแหละ คุณจะปลดปล่อยให้ตัวเองมีความสุข เดือนนี้จะมีคนเข้ามาชอบเข้ามาจีบคุณด้วย เพราะว่าจะเป็นเดือนที่คุณจะดูเซ็กซี่ดูมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะสำหรับชาวราศีมังกร ก็ไหนดูซิเป็นไพ่ Oracle ต่อนะคะไพ่ Oracle Free yourself นะคะ It's time to take back control of your life นะคะ นี่ไพ่บอกเลยว่า free yourself แต่สำหรับเป็น codependency บางคนเขาอาจจะมีพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะมีส่งผลกระทบในความสัมพันธ์อย่างเช่นติดเหล้านะคะ หรือติดอะไรก็แล้วแต่ติดการอยู่คนเดียวติดความโสดอย่างนี้ก็ได้นะคะไพ่บอกว่า free yourself นะ Slow down นะคะ <clears throat> Pause and allow things to unflow นะคะ ไม่ต้องรีบนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีมังกรในเดือนนี้ slow down ค่ะ ถ้าไม่ไหว ถ้าเหนื่อย free yourself ออกมาก่อน ให้อิสระกับตัวเอง โฟกัสกับตัวเองดีกว่านะคะ เดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่อาจจะไปเด่นเรื่องงานเรื่องเงินมากกว่าเรื่องของความรัก เพราะดูจากความสัมพันธ์แล้วเนี่ยเขาถ้าคุณรอให้ใครเลือกคุณไม่มองว่าเขาจะยังเลือกไม่ได้นะคะ อาจจะยังคาราคาซังอยู่ แต่ว่ามันก็ยังมีโอกาสที่จะมีความสุขกันได้ในเดือนนี้ แต่ว่ามันอาจจะเป็นสุขๆดิบๆซะมากกว่าเนาะคำแนะนำของชาวราศีมังกรหนึ่งใบค่ะ Past life These situations involve your past life memories คุณเคยเจอเขามาก่อนนะกับคนนี้ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าทำไมต้องเจอกัน ทำไมต้องทุกข์ขนาดนี้ ทำไมต้องเศร้าเพราะคนคนนี้ขนาดนี้ เพราะคุณกับเขาเคยมีอดีตร่วมกันนะคะ โอเค ต่อไป เขาคนนั้นอยากจะบอกอะไรกับคุณนะ เขาคนนั้นของชาวราศีมังกรอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีมังกรนะคะ I don't want to lose you. Forgive me. I wish I could do it. I know I hurt you. Can we be together again? Marry me. โอเคสำหรับบางคนนะคะ ถ้าคุณเป็นคู่กัน ก็มีโอกาสที่อาจจะได้ลงเอยด้วยเรื่องการแต่งงาน แต่งงานอะไรที่มันชัดเจน แต่ถ้าไม่ใช่ คนคนนี้จริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากเสียคุณไปนะ เขารู้ว่าเขาทำให้คุณเสียใจ เขาอยากจะให้คุณให้อภัยเขาเนี่ย แต่เขาก็บอกว่า I wish I can do it เมย์รู้สึกว่าเขาน่าจะเขาคิดแหละว่าเขาอยากจะให้คุณได้มากกว่านี้ เขาคิดแหละว่าเขาอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้ แต่ณตอนนี้เขายังทำไม่ได้ แต่เขาเองก็ไม่ได้อยากจะเสียคุณไป มันก็เลยทำให้ energy ที่เขาส่งมาให้คุณคือมันเป็น energy ที่ค่อนข้างจะ mix energy มากว่าสรุปจะรักหรือจะไม่รัก บางวันมาบางวันหาย บางนี้วันนี้พูดดีอีกวันหนึ่งพูดไม่ดีนะคะ แต่เขารู้ตัวกับการกระทำว่าเขาอะ ทำให้คุณเสียใจแล้วบางคนก็อาจจะกลับเข้ามาขอโอกาสกับคุณด้วยว่า กลับมารักกันอีกครั้งได้ไหมกลับมาคุยกันอีกครั้งได้ไหมแต่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง อันนี้เมย์ให้ชาวราศีมังกรตัดสินใจเองนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเดี๋ยวดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิป วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ